เอามานี่มันเป็นไสยศาสตร์นะวะ
ครับสวัสดีครับผมในตัวแทนประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับโยนกนครนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง สถาบันบริหารจัดการที่ดินนะครับหรือว่าบจท.นะครับที่ให้การสนับสนุนที่ดินนะครับให้เกษตรกรในพื้นที่105ครัวเรือนนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้ง ท่านนายอำเภอประกรณ์สุริวรรณนะครับที่ได้มอบหมายให้ทางปลัดอำเภอนะครับ2ท่านนะครับที่มาช่วยเกษตรกรมาดำนาวันนี้นะครับต้องขอบคุณทางบจท.นะครับที่ให้โอกาส กลุ่มเกษตรกรทั้ง105คนนะครับ
ในนามของฝ่ายปกครองนะครับซึ่งวันนี้ผมได้เป็นตัวแทนของท่านนายอำเภอเชียงแสนนะครับ ก็ได้มาลงพื้นที่นะครับร่วมกับ กลุ่มเกษตรกรนะครับ ร่วมกันปลูกข้าวนะครับในแปลงนา สาธิตจำนวน10 ไร่นะครับ ร่วมกับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ก็ในส่วนของฝ่ายปกครองนะก็รู้สึกยินดีนะครับแล้วก็ ดีใจแทน พี่น้อง เกษตรกรนะครับที่ได้รับ การจัดสรรนะครับพื้นที่นะครับ แล้วก็ได้เข้าร่วมโครงการได้รับการจัดสรรพื้นที่ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับอาจจะก่อให้เกิดให้ประโยชน์กับ พี่น้องเกษตรกรที่ไม่มีที่ดิน
เอามานี่มันเป็นไสยศาสตร์นะวะ